กาลครั้งหนึ่งในดินแดนสุดมหัศจรรย์ยังมีองค์หญิงน้อยแสนงามริมฝีปากแดงดังกุหลาบผิวขาวผ่องดุจหิมะเธอคือสโนไวท์ที่มีองครักษ์เป็นคนแคระทั้งเจ็ดคอยช่วยเหลือในยามยาก
น้องมดทำอะไรจ๊ะเพ้อเป็นนกแก้วนกขุนทองเชียวแต่เช้า
พี่ตามน้องทำบุญอยู่อ่านหนังสือให้เด็กๆตาบอดฟังไงพี่ชาติหน้าน้องเกิดมาเนี่ยนะจะได้ตาสว่างสวยแล้วก็มีคนมารุมรักเยอะๆไง
เออ อือหือ พี่ว่าขอไม่ให้เตี้ยไม่ให้ดำดีกว่ามั้ง
นี่พี่ไม่ได้ด่าน้องสักวันนี่กินข้าวไม่ลงใช่ไหมฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นพี่ก็เห็นมดอยากสูงอยากขาวออกบ่อยๆไงไหนๆจะอวยพรทั้งทีก็
โอ้โหพี่ตั้มพอเหอะน้องเลิกหวังแล้วผ่านมาหลายสิบฝนแล้วเนี่ยพอช่างมันเถอะพี่
เออนั่นสิพี่เห็นมดภาคเมื่อกี้อินมากเลยนะเหมือนแบบซาวอินในฟิล์มเลยอ่ะทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาครับทำไมอ่ะ
แน่นอนสิพี่ คืออย่างนี้พี่ตั้มมดเนี่ยนะไปเห็นน้องๆบางคนที่มูลนิธินะเห็นแล้วสะเทือนใจอ่ะพี่
อืม อืม
น้องเขานะตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะสูงแค่ประมาณ80เซน
อืม อืม
ทั้งที่อายุแบบ15-16แล้วอ่ะพี่มันต้องสูงมากกว่านั้นแล้วไง
อืม อืม
มดก็เลยเลือกเรื่องที่แบบมีเกี่ยวกับเรื่องความฝันความสวยงามถ้าเกิดน้องๆเขาได้ฟังเนี่ยจะได้มีกำลังใจที่ดีไงพี่ตั้ม
อืมจริงนะพี่ก็เคยคิดนะมดว่าน้องที่เขาเรียกว่าน้องตัวเล็กหรือคนแคระเนี่ยนะ
อืม อืม
มันเกิดจากอาการผิดปกติอะไรผิดปกติที่ยีนหรือว่าเขาขี้เกียจสูงขี้เกียจโตอะ
อืม นี่พี่ตั้มมาพูดเล่นอย่ามาเอาปมด้อยคนอื่นมาล้อไม่ดีพี่ตั้มเอาอย่างนี้นะคะถ้าเกิดพี่ตั้มอยากทราบเนี่ยนะวันนี้ค่ะเรามาถามคำถามคุณหมอสุทธิพงศ์ดีกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะมาหาเราค่ะตอนนี้พี่ตั้มนะเตรียมคำถามไว้เลยนะระหว่างที่ให้พี่ตั้มเตรียมคำถามค่ะคุณผู้ชมคะเราไปชมสกู๊ปค่ะเกี่ยวกับเด็กแคระแกนกันก่อนดีกว่าค่ะ
อืม อืม ไปชมอะไรครับ
เด็กแคระแกรน คือเด็กที่ขาดโกรทฮอร์โมน หน้าตาจะดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง รูปร่างเตี้ย เล็กแต่สมส่วน อ้วนกลมเนื่องจากมีไขมันสะสมบริเวณลำตัวมาก น้ำตาลในเลือดต่ำ การขาดโกรทฮอร์โมนไม่มีผลกระทบต่อสติปัญญาของเด็กค่ะ แต่มักมีปัญหาด้านจิตใจ เราเรียกภาวะนี้ว่า การเตี้ยแคระ ซึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการขาดโกรทฮอร์โมนเสมอไป บางครั้งโกรทฮอร์โมนในกระแสเลือดปกติ แต่ตัวรับสัญญาณไม่ตอบสนอง ซึ่งมักเกิดจากการผ่าเหล่าของยีนตัวรับสัญญาณ ทำให้โกรทฮอร์โมนทำงานไม่ได้นั่นเองค่ะ